ผมก่อนที่จะคุยกับน้องชายของผมต่อนะครับ อยากจะบอกกันไว้นิดนึงครับ ในเรื่องของ Siam Today Happy Trip นะครับ ตอนนี้เราได้
สรุปเลย
สายจากทางภาคอีสานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอผู้โชคดีจากทางภาคใต้อยู่นะครับ รีบๆโทรเข้ามานะครับ กับ Siam Today Happy Trip ครั้งที่2นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 026152211 และตอนนี้ก็ถึงเวลาคุยกับน้องชายผมต่อแล้วครับ
เขารับหรือเปล่าเนี่ยให้เป็นพี่เนี่ยถามก่อน
ก็กำลังสงสัย
ครับ
อันนี้รอน อันนี้รน
โอ้
รับไหมคะคุณแม่คะอยากได้ลูกชายคนไหมคะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดี
คุณแม่ขอคิดดูก่อนนะ
คิดดูก่อน
ผมก็ผมคิดก่อนจริง
ลูกสองแล้ว
ฮะ
จะเลี้ยงไม่ไหวค่ะ
โอ
ถ้าทางจะ
จะเลี้ยงไม่ไหว
้
เปลือง
ไม่เป็นไรค่ะเขาเลี้ยงคุณแม่ได้นะ
เขาบอกว่าเห็นน้องชายของน้อง Ron นี่ซนเอาเรื่องเหมือนกันเหรอครับคุณแม่ครับ
ชนค่ะ
อายุเท่าไหร่คะน้องชาย
ครับ
น้อง
15
โอ
15 ย่าง 16
้
วัยรุ่น
กำลัง
แล้วค่ะ
15ย่าง
เลย
วัยรุ่นฮะ
16
วัยรุ่นเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่กลับมาถามตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับผมสนใจมากทีเดียวตอนที่เกิดวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยการดูแลการให้กำลังใจเนี่ยสำคัญมากแต่การฝ่าฟันร่วมกันเนี่ยโดยเฉพาะการหาที่เรียนใหม่เนี่ยตัดสินใจอย่างไรครับคุณแม่ตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนั้นก็คือไปติดต่อโรงเรียนเปิดแล้ว
ค่ะ
โรงเรียนเปิดแล้วเรายังไม่ได้ไปติดต่อที่ไหนเลยค่ะทีนี้ก็ผลสุดท้ายน้อง Ron เนี่ยจะประมาณว่ายืนเกาะระเบียงบ้านเนี่ยดูเพื่อนๆไปเรียนหนังสือเพราะว่า
ดูเพื่อนๆแล้วก็ถาม
ใช่เขาจะมีเดินพาเหรด <laughs> ในหมู่บ้าน
โรงเรียนนั้น มันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
แล้วก็ถามแม่ด้วยใช่ไหมว่าเมื่อไหร่
ค่ะค่ะ
ถาม
Ron จะได้เรียนใช่ไหมฮะ
ใช่ว่าคุณแม่เมื่อไหร่เราจะได้ไปเรียนหนังสือ
โอ้โห
โอ้โห
ตอนที่ได้ฟังคำพูดประโยคนี้รู้สึกไงฮะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าจะมีคนบอกไงว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าโรงเรียนเนี่ยจะดีแค่ไหนหรืออะไรแต่เพียงว่าได้ไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นที่เขาไป
อ๋อ
แต่ว่าเรายึดติดว่าประมาณว่าลูกเรียนโรงเรียนแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าไปอยู่โรงเรียนนั้นลูกจะอยู่ยังไงหรืออะไรแต่จริงๆแล้วพอเปิดเทอมแล้วเนี่ยไม่ได้เรียนเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปโรงเรียนรัฐบาลใช่
ค่ะ ย้ายไป
ใช่
ไปขอเขาตอนโรงเรียนเปิดแล้วแล้วไม่ใช่ขอคนเดียวค่ะขอสองคน
ค่ะ
ครับ
ทั้งพี่น้องเลย
ซึ่งคนอื่นบอกว่ามันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเปิดแล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้ จำได้ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเข้าไปที่โรงเรียนใช่ไหมคะไปพบผอ.
ครับ
ก็คุยตามตรงว่าตรงเนี้ย
มีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ
เพราะ คิดว่าจะหาตังค์มาจ่ายค่าเทอมได้แล้วก็สามารถให้ลูกเรียนที่โรงเรียนเก่าได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้
อืม
ก็คือเป็นความผิดที่ตัวเราเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ที่เด็กแต่ตอนนี้เด็กอยากเรียนหนังสือผอ.ก็เลยบอกว่า
ค่ะ เสียใจไหมคะ
ผอ.บอกว่าคุณเป็นคนตรง
อืม
แล้วก็ให้เหตุผลที่แท้จริงเอาลูกเข้ามาเรียนเลยทั้งสองคน
โอ
โอ้โห
โอ้โหโร้งเรียน
ดีใจเลยไหมคะ
อะไรครับคุณแม่ครับ
โรงเรียนวัดลาดประเขาครับ
โรงเรียน วัดลาดประเขาค่ะ
สุดยอดนะฮะ
เป็นโรงเรียนรัฐบาล
ที่สำคัญ
อ๋อ
ใช่
ที่สุดก็คือว่า
น่ารักมาก
ใช่ครับ
บอกกันเลยว่าถึงแม้ไม่มีสตางค์ก็มาเรียนก่อนได้ใช่ไหมครับแล้วก็ให้ใส่ชุดนักเรียนเดิมมาเรียนก็ได้
ใช่ค่ะใช่ ใช
ใช่ครับ
่
อันนี้นะความน่าสนใจ
ผมจำได้
ใช่
อยู่ตรงนี้
ๆครับวันนั้นเป็น
ที่วันแรก
ฮะ
ไงคะ
ผมไปใช่ไหมครับคือชุดที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นกางเกงดำแล้วก็รองเท้าดำแ
ครับ
อืม
ฮะ
ต่ว่าโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยจะเป็นกางเกงสีกากี
สีกากี
เพื่อนๆก็จะเข้ามาถามทำไมใส่สีดำ
อ๋อ เฮ้ยสิ
สีตกหรือเปล่าเนี่ยไปซัก
ล่ะอย่างเงี้ยครับทำไมใส่สีดำผมจำได้เลยผมก็แบบกลัวๆผมก็เพราะว่าก็มาก็ยังไม่คุ้นกับสถานที่ไงก็แบบว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้ก็ตอบเพื่อนว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นป.3 ครับจำได้
อืม
ใช่
ค่ะ
ป.3 ก็ได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนนั้น
นั่น
อืมมัน
ครับ
จะได้
ความ
ฝึก
ความรู้สึกดีๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
จากวันนั้นนี่
อย่างน้อยก็ได้เข้าไปเรียนนะฮะ
ใช่ฝึกให้น้อง
ใช่
Ron เนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็แกร่งจนถึงทุกวันนี้หรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าต้องฝ่าฟันอะไรมาค่อนข้างเยอะ
มีส่วนเยอะครับ
ค่ะ
คือ คือผมก็จะเป็นเด็กที่เหมือนแม่ก็จะสอนเสมอว่าเนี่ยจะทำอะไรก็ให้คิดเป็น
อืม
คิดเป็นแล้วก็ต้องคิดให้ถูกด้วยไม่ใช่คิดเป็นแต่คิดในทางที่ไม่ดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ให้ดูแลตัวเองเพราะว่าแม่เชื่อใจตลอด
ค่ะ
จะไว้ใจว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเขาเชื่อแล้วว่าเราอะคิดแล้ว
อืม
นี่ครับเราดูแลตัวเองตลอดไม่ว่าจะเป็นใช่ครับกลับมาบ้านก็ต้องดูแลเรื่องเสื้อผ้าเรื่องความสะอาดของบ้านเนี่ยครับถึงแม้จะทำได้ไม่เนียบเท่าแม่
คิดเป็นแล้วก็ถูกด้วย อ
อ๋อน้อง Ron ทำเองหมดเลย
ืม
ทั้งหมดครับทุกอย่าง
น่ารักมาก
โอ้โหไม่น่าล่ะพอเข้าบ้าน AF แล้วเลยได้คะแนนโหวตเยอะมากๆเลย
โอ้
<laughs>
จนได้อันดับที่2ในรุ่น AF5 ด้วย
ใช่ครับ
เรียกว่าวิกฤตได้ช่วยสอนอะไรเราหลายๆอย่าง
นะคะ
สอนเยอะ
ที่สำคัญที่สุดคุณแม่ก็มักจะมีข้อคิดมีคำสอนต่างๆที่ Ron เองก็ รับมาประพฤติปฏิบัติอยู่มีอะไรบ้างไหมครับที่อยากจะยกเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆแล้วก็เยาวชนหลายๆคนที่ดูอยู่ได้เรียนรู้ด้วยครับ
ใช่ คือเหมือนอย่างที่บอกไปครับแม่จะสอนเรื่องให้คิดเป็น
อืม
ใช่จะไว้ใจครับมันขึ้นอยู่กับการไว้ใจกันซึ่งกันและกันด้วยครับเหมือนเรามีแม่แม่จะเป็นสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเราตลอดเวลาว่า
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่เหมาะที่ควรหรือเปล่า
อืม
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องแบบว่าทำเป็นอย่างแรกหรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องเรียนเนี่ยครับ
อืม
ผมก็จะเรียนหนังสือมาแล้วก็ทำกิจกรรมควบคู่กันมาตลอด
อืม
เพราะว่าเวลาผมมีเวลาว่างผมก็เนี่ย
ทำกิจกรรม
ใช่ครับผมทำแบบว่าพิธีกรในโรงเรียน
อืม
ร้องเพลงในโรงเรียนเนี่ยครับก็กิจกรรมเยอะแยะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ส่งผลด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือภูมิคุ้มกันในครอบครัวเ
มาก ส่งผลครับ ใช่ครับ
ครับ
พราะไม่มีความสำเร็จใดจะชดเชยความล้มเหลวในบ้านได้ถ้าบ้านแข็งแรงแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นความสำเร็จที่ผลักดันให้เรามาถึงวันนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
เรียกว่าไม่อยากทำให้คุณแม่เสียใจ
ใช่นี่
อันนี้หรือเปล่าฮะที่ส่งผลให้เรามาเป็นนักล่าฝัน
คือผมบอกกันเลยว่า ความใฝ่ฝันของผมเนี่ยตั้งแต่ม.ต้นแล้วผมก็แบบเคยดูรายการเนี่ย Academy Fantasia ครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยอยากจะมีโอกาส
อืม
อยากจะ
ค่ะ
มายืน
เข้าบ้านเหลือเกิน
บนเวทีนี้ครับ
ครับ
ใช่ผมก็จะพูดกับแม่แบบเฮ้ยเนี่ยแม่
ตั้งแต่ปีแรกซีซั่นแรกเลย
ซีซั่นแรกผมดูมาแต่ว่าไม่ได้ติดตามมาก
ตอนนั้นอายุ
ค่ะ
เพราะว่า
เท่าไหร่ฮะซีซั่นแรก
ด้วยความที่ทางบ้านก็ไม่ได้ติดแบบว่า
อืม
ฮะ
UBC อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ติด
กับ
ค่ะ
ประมาณ
15 16 มาใช่ไหมคะ
ม .2 ครับม.2 ที่มีซีซั่นแรกม.1 ม.2
ม .4 14 14
อืม
ก็ดูมาเรื่อยๆก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยคุยกับเพื่อนแบบคุยกับแม่แม่ถ้าเกิดอายุ18เนี่ยจะได้ทันซีซั่นไหน
15
อื
ก็เป็นซีซั่นที่ 5
มค่ะ
โอ้โห พอดีเลย
ใช่ครับคือไม่แต่ว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าจะติดเพราะว่าผม
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
รู้ว่าการแข่งขันมันสูงมากครับ
ครับ
ฮะ
พอถึงประมาณต้นปีที่จะมีการประกวด
ครับ
ผมเนี่ยจบม.6 แล้วก็กำลังจะจบม.6 แล้วก็กลับจากเขาชนไก่ครับ
อ๋อเรียน
อืม
หน้าดำมากแล้วก็หัวเกรียนมากแล้วก็
รอไปฝึกรอ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้บอกใครว่าผมไปผมก็ไปเลยครับ
ไปออดิชั่นเลย
ออดิชั่นก็ออดิชั่นปั๊บ ไม่ได้หวังอะไรครับก็แบบว่ากลับมาอย่างเงี้ยผมมากด
ค่ะ
เพื่อนโทรมาผมนอนอยู่
ค่ะ
เฮ้ยติดนะ50คน
โอ้โหตอนนั้น
โอ้โห
แล้วก็
ร้องเพลงอะไรตอนนั้นร้องเพลงอะไร
งงผมมาเพลงแรกที่ผมใช้ออดิชั่นคือเพลงพระราชนิพนธ์ครับเพลงโอไอเซ
โอ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเพลงที่ผมใช้ร้องในโรงเรียนบ่อยๆเวลามี
้
ค่ะ
โหสุด
งานนะครับ
อืม
แล้วก็ติด50คนปั๊บผมก็
ยอด
โทรหาแม่เฮ้ยแม่ครับติด50คนอ่ะตื่นเต้นจังเลยแบบเฮ้ยติดอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าเฮ้ย
แม่เป็นไงคะวันนั้น
ค่ะก็
<laughs> เดี๋ยวนะ
คือไม่รู้จะบอกว่ายังไง เพราะว่าน้อง
ครับ
Ron บอกว่าติดปุ๊บก็แบบเออดี
ครับอืม
ดีใจกับลูกด้วย
ครับ
อืม
เพราะว่าดีใจที่เขาคือตรงเนี้ยเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ
ได้ ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
มันจะมีคำถามของเราสองคน
ครับ
อืม
คือตอนที่ Ron จะไปออดิชั่นเนี่ย Ron ก็จะบอกว่าคุณแม่ดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าคุณแม่ถามคำเดียวว่าถ้าเกิด
อืม
Ron ไปตรงเนี้ยเข้าไปประกวดอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ได้ตำแหน่งหรืออะไรมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไม่ติดอย่างเงี้ย Ron จะเสียกำลังใจไหม
ค่ะ
จะรู้สึกว่าตัวเองแบบโอ๊ยไม่นู่นนี่ไหม Ron บอกว่าไม่ครับก็เลยบอกเข้าไปเลยลูกเพราะตรงเนี้ยเนี่ยเราเข้าไปเราจะได้บรรยากาศตรงนั้นได้ประสบการณ์ได้อะไรได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม อืม ค่ะ อืม อย่างน้อยเราได้ลองซะก่อน
ใช
ใช่
ได้มีประสบการณ์นั่นคือสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการชนะ
่ ใช่ใช่
ใช่ครับ
หรือว่าอะไรใดๆทั้ง
ใช่
ใช่
นี่แหละ
สิ้น
ใช่
แล้วก็
ฮะกำลังใจที่
ใช่
ใช่ครับ
เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะ
ใช่
ทำให้ยิ่งมีกำลัง
ครับ
ครับ
ใช่แล้วเหมือนตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังจะ
ใจแล้วก็มั่นใจใช่ไหมคะ
admission ด้วยครับ
ค่ะ
ก็แบบว่าทำจะเอายังไงดีนะแบบว่ามีเรื่อง admission ด้วยแล้วก็มีเรื่องนี้ด้วยครับก็ต้องเลือก
เออ ทั้งเรียนทั้ง
ใช่เขาเลยบอกแม่ว่างั้นขอเลือกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเป็น
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากทำและคือเหมือนสิ่งที่ผมภูมิใจอย่างหนึ่งเลยคือว่า เวลาผมจบหนึ่งผมจบม.3ผมจบม.6เนี่ยครับ
ค่ะ
หรือจบแบบว่าเรียนแบบว่ารดจบอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ผมภูมิใจ
อืม
มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเล็กน้อยนะแต่ผมรู้สึกว่าผมสามารถดูแลตัวเองได้ถึงทุกวันเนี้ยใช่ทำเพื่อแม่ได้ครับ
แล้วผ่านจุดนั้นมาได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องให้แม่มาแบบคอยห่วงอะเราทำตรงนี้ได้แล้วก็ทุกวันนี้ผมรู้ว่าเหมือนสิ่งที่ผมทำอย่างเงี้ยผมมีความสุข
อืม ค่ะ
กับสิ่งที่ผมทำมากแล้วก็เหมือนกับสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถ
อืมอืม
นะครับ
อืม ให้คุณแม่ได้และคุณแม่มี
ใช่ครับ
ครับ
ความสุขได้อย่างน้อยแม่มีความสุข
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ความสำเร็จบางทีมันไม่อยู่ที่ปลายทางเสมอนะครับมันอยู่ที่ระหว่างทางเวลาที่เรามีเป้าหมายที่อยากจะทำให้ใครสักคนที่เรารักและรักเราด้วยนะครับนั่นคือคุณแม่นั่นคือครอบครัวนะครับ
ใช่ครับ คุณแม่ครับตอนนี้คุณแม่ห่วงอะไรน้อง Ron บ้างไหมครับ
น้อง Ron เหรอคะ
ครับ
ไม่ห่วงเลยค่ะเลี้ยงมาก็ไม่ห่วง พูดไปก็เหมือนแบบไม่รู้จะบอกยังไง
ค่ะ
ระหว่างเราแม่ลูก
ครับ
อืม
หมายถึงน้อง Ron แล้วก็น้องภูมิด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะจะรักลูก
อย่างตอนนี้ครับคุณแม่ครับน้อง
Ron ครับ
Ron ต้องทำงานหนักแล้วก็ไหนจะเรื่องเรียนด้วย7
ทราบว่า 7 วันเลย
วันนี่แน่นเต็มเอียดห่วงเรื่องสุขภาพน้อง Ron บ้างไหมครับคุณแม่
ก็เวลาเขาเครียดจะไม่ค่อยทานอะไรแต่จะ
อ๋อครับ
อืม
บอกว่า
ใช่ใช่ครับ
ต้
ต้องดูแลตัว
องใช่
ครับ
เองค่ะ
ค่ะดูแลตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
Ron ออกครับออกคอนเสิร์ตบ่อยๆมีท้อมีอะไรที่
แต่ถามอะค่ะค่ะ
มีเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะว่าทำงานตรงนี้คือด้วยความที่อายุเราก็ยังน้อยอยู่มี
ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมฮะคุณแม่กับ Ron
อืม
คนก็จะเตือนเยอะว่าเนี่ยต้องมีคนที่อายุน้อยเข้ามาในวงการเนี่ยจะแบบว่าเสียคนเยอะนะอย่างเงี้ยเราก็ตระหนักตรงนี้อยู่แล้วครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำงานตรงนี้คือในวงการมันแบบว่าเราก็ยังเด็กด้วยครับต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะใช่ก็จะมีเครียดก็จะหาคุณแม่แบบโทรหาแม่แบบแม่เครียดเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะอย่างเงี้ยทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับก็
อืม ใช่ค่ะ ปรึกษา อ่า
ครับ
เวลาเราเหนื่อยอย่างเงี้ยเวลาเจอนานๆมาเจอแม่แบบเจออย่างเงี้ยทีนึงเราก็เหมือนแบบว่า
ชื่นใจ
เราได้แค่ได้กอดแม่เหมือนเราได้เห็นหน้าแม่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า สิ่งที่มันแบบว่าเราทำมามันจะหายเหนื่อยครับรู้สึก
ที่
อืม
ว่าเฮ้ย
สำคัญ
ค่ะ
แม่เหนื่อยเหนื่อยมองกลับไปแม่เหนื่อยก่อนเราตั้งเยอะครับ
อืม
อืม
ครับ
มีเวลาได้ทำ
เรื่องพวกนี้ธรรมดาไปเลยใช่ครับ
กิจกรรมร่วมกันบ้างไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยเลยครับเพราะว่าอย่าง
อืม
ครับ
ที่บอกตอนแรกคือทำงานตลอด
ทำงาน
ที่สำคัญคือมักจะมีกิจกรรมมีการแสดงความรักบ่อยๆคือการหอมแก้มกันใช่ไหม
ใช่ คือเหมือน มันเป็นสิ่งที่ธรรมดาไปแล้วครับเพราะว่า
อืม
ทำกันเป็นประจำ
ทุกวัน
การแสดงออกอย่าง
อยู่แล้วส่วนใหญ่
น่ารักมาก
หนึ่ง
ใช่เวลาเราหอมหรือว่าเราจูบกันโอ้ได้ครับธรรมดามากอะ
ไหนหอมให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่น่ารักมาก
เฮ้ยไม่เพียงเท่านี้ค่ะที่
ไม่เพราะว่า
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพน่ารักน่ารักความผูกพัน
<laughs> ธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว
แบบนี้นะคะ